ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG สุดพร้อมกับ Speed Dis Lister เช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นของสัตว์เลี้ยงประเภทที่สี่นะครับ ก็จะเป็นประเภทสุดท้ายและก็เป็นประเภท Battle เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ Racing นะ เฉพาะ Battle นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวแรกก็จะเป็นตัวอะไรก็ไม่ใช่ตัวไหนมาใหม่นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นของตัวยูนิคอร์นก็คือตัวนี้เลยนะครับ ความสามารถของมันก็คือเมื่อใช้จรวดนะครับ มีโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับในของจรวดนำวิถี และการแข่งขันจะได้รับสูงสุดสี่ สี่ครั้งนะครับ ก็คือเราจะได้รับแค่สี่ครั้งเท่านั้นนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ เรายิงจรวดปุ๊บเราก็ได้รับมาปุ๊บยิงปักได้รับมาปุ๊บยิงปักสี่ครั้งนะครับ ถือว่าตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยที่คนเขานิยมใช้กันนะครับ ถ้าโดนยิงนี่หัวร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ มาในของตัวที่สองกันเลยนะครับ ตัวที่สองก็จะเรียกว่าเป็นเต่าหรือเปล่า หรือว่าไดโนเสาร์กันแน่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สองที่เขานิยมมาใช้กันนะครับ ก็ใช้สำหรับคนที่เรียกว่าเป็นคน สายนำหรือว่าคนวิ่งให้เนาะ ไม่ใช่สายซับนะ อันนี้คือเฉพาะสายวิ่งให้นะครับ ก็เรียกว่า ความสามารถมันดีมากเลยนะครับ สาย battle นะครับ ไม่ใช่สาย racing นะ ความสามารถของมันก็คือเมื่อถูกจรวดนำวิถีหรือคูปี้โจมตีมีโอกาส ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันโจมตีจากจรวดนำวิถีหรือคูปี้ ครั้งต่อไปนะครับ ก็ถือว่าโอกาสมันค่อนข้าง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าพอรับได้นะ มันก็ขึ้นบ่อยอยู่เหมือนกันนะฮะ ถ้าขึ้นก็คือขึ้น แต่ถ้าไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นนะฮะ เราเราประมาณนี้เลยนะครับ ตัวอันดับสองที่คนเขานิยมใช้กันสำหรับสายวิ่งนะครับ ไม่ใช่สายซับนะ สายซับมันจะเป็นในของตัวยูนิคอร์นก็คือตัวที่หนึ่งเมื่อกี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองก็คือสายวิ่งนะครับ ก็มาในของตัวที่สามกันเลยนะครับ ตัวที่สามนะก็เรียกว่าจะเป็นตัวจิ้งจอก ตัวนี้กันเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ในของ Speed Pass นะ แต่ว่าค่อนข้างนานละตัวนี้นะครับ ความสามารถของมันค่อนข้างดีกันเลย คล้ายๆในของ ตัวยูนิคอร์นกันเลยนะครับ ความสามารถของมันก็คือเมื่อใช้จรวดนำวิถีมีโอกาส สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับคูปี้จองแสบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้กันเลย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว ถ้าใครไม่มีตัวไหนก็เอาตัวนี้มาใช้ได้สำหรับสาย battle นะครับ ใช้ได้ค่อนข้างดี ตัวนี้เหมาะสำหรับสาย support นะครับ ไม่ใช่สายวิ่งนะครับต่อมาตัวที่สี่นะครับ ก็เรียกว่าตัวนี้กันเลยนะครับ ก็เป็น Speed Pass ที่อยู่ในหน้าตอนนี้ นะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ ก็ความสามารถของมันก็คือหากถูกพายุสลาตันหรือ ระเบิดนะครับตัวเองนะครับ ก็คือไอในตัวสีเขียวนั่นแหละนะครับ มีโอกาส สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะที่จะได้รับในของกูปี้นะครับ และ จะได้รับแค่สี่ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ตามนี้กันเลยนะครับ ถ้าโดนในของพายุนะครับ หรือจะโดนในของระเบิดตัวเอง หรือว่าระเบิดสีเขียวนั่นแหละ จะได้รับคูปี้มานะครับ สายนี้ก็น่าจะเรียกว่าเหมาะกับสาย support นะ อืม ก็มาในของตัวที่ห้ากันเลยนะครับ ตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวนางเงือก น้องน่ารักครับ ตัวนี้นะครับ อื้อหือ เรียกว่าความสามารถของมันก็คือเหมาะทั้งในของตัวสายวิ่ง หรือจะเป็นในของสาย support ค่อนข้างเหมาะกันเลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงไม่ถึงขนาดดีเท่าในของตัวยูนิคอร์นหรือว่าดีเท่าในของตัวเต่าตัวอันดับหนึ่งตัวอันดับสองที่ผมบอกไว้นะ ดีไม่เท่านะครับ ความสามารถของมันก็คือเมื่อใช้ กล้วยนะครับ หรือในโตมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ barrier นะครับ คือ barrier ช่วยป้องกันจรวดน้ำวิถี ฟ้าผ่านะครับ กูปี้ พายุหมุนนะครับ ต่างๆเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีก็สามารถเอาตัวนี้มาใช้ได้ แต่ว่าตัวนี้น่าจะได้ของ Speed Park นะครับ มาในของตัวที่หกกันเลยนะครับ ผมขอพูดเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้มันเป็นความคิดของผมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ ส่งมากอะสาย battle นะผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ว่าการใช้สัตว์เลี้ยงตัวไหนมาดีที่สุดนะครับ แต่ก็เท่าที่ผมบอกมานี้น่าจะเราประมาณนี้นะ ถ้าผม ลืมพูดตัวไหนไป หรือว่าตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดยังไงต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ ตัวที่หกนี้นะครับ ก็เรียกว่าเหมาะนะครับกับการ support หรือว่าวิ่งนะครับ เนื่องจากว่าความสามารถของมันก็คือ เมื่อขับแซงในโหมด battle นะครับ มีโอกาสที่ มีโอกาสนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันเยอะกว่านี้นะ จริงๆมันเยอะกว่านี้ ที่จะได้รับในโตนะครับ คอมบูทนะฮะสามวิและศูนย์จุดห้าครั้งต่อเกมก็คือเราจะได้รับในโตเนี่ย ถ้าเราใส่ support เราได้รับในโตเราส่งไปให้ ใส่วิ่ง ให้กดในโตนานไปไกลๆ หรือเราเป็นใส่วิ่งเราได้ ถ้าเราแซงเนาะเราก็จะได้รับในโตแล้วก็วิ่งนะครับ ประมาณนี้กันเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะสำหรับใครที่เรียกว่าใส่วิ่งแล้วไม่มีในโตใช้ก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ มีโอกาสที่จะรับ ในโตมาใช้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในของตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวฟรีที่เขาแจกแล้วก็เราทำกิจกรรมเราก็จะได้มานะครับ ความสามารถของมันก็คือเมื่อถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธมีโอกาส ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ barrier ทันที ส่วนมากเขาจะใช้ในของยูนิคอร์นนะครับ อ่าที่เรียกว่ายิงปุ๊บจะได้จรวด missile มานะครับอ่าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะเลยนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของมันก็คือมันเป็นตัวฟรีเปอร์เซ็นต์ของมันก็เลยน้อยแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเราโดนโจมตีเราจะได้รับ barrier มาหนึ่งอันทันทีนะครับ อันนี้ไม่มีจำกัดจำนวนครั้งนะ ถ้ามันขึ้นมาเราก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นมาเราก็ไม่ได้นะ ความสามารถของมันค่อนข้างดีเลยสำหรับสาย battle นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวฟรีเปอร์เซ็นต์มันก็เลยน้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในของตัวที่แปลกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ได้จากการใช้เพชรเปิดหรือว่าตัวหลอดสีฟ้าๆนะครับ ความสามารถของมันนะครับก็คือเมื่อได้รับจรวดนำวิถีมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งต่อไปเมื่อคุณใช้จรวดนำวิถีสามารถโจมตีศัตรูได้สองตัว อ่า trigger สูงสุดสี่ครั้งต่อเกมนะครับ ก็คือถ้าเราได้จรวดนำวิถีเราโจมตีหนึ่งคน มันจะโจมตีได้สองคน อย่างเช่นว่าเราโจมตีอันดับ อ่า สมมติว่าเขานำเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามเนาะ เราโจมตีอันดับสาม มันก็จะไป โดนอันดับสองด้วย ประมาณนี้กันเลย ก็คือมันจะมีจรวดวิถี มันจะมีจรวด อ่า นำวิถีสองอัน เรายิงแค่อันเดียวแต่ว่ามันจะไปสองอัน เราเราประมาณนี้นะ เออ พอดีผมยังไม่เคยเล่นนะครับ ความสามารถของมัน ถ้าใครที่เคยเล่นก็สามารถมาอธิบายได้นะครับ ก็มันจะได้สูงสุดแค่สี่ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวที่แปดนี้กันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวที่เก้ากันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างเหมาะกับสายบัต สาย support นะ ก็คือความสามารถของมันเมื่อส่งขีปนาวุธหรือเกราะป้องกันให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับไอเทมที่คุณ เพิ่งส่งให้เพื่อนไป จำกัด สี่ครั้งต่อเกมนะครับ ก็คือได้แค่สี่ครั้งต่อหนึ่งเกมเท่านั้นสำหรับตัวนี้นะครับ มาในของตัวที่สิบเอ็ดนะครับ ไม่เคยแน่ใจเหมือนกันว่าพูดไปพูดมางงละ ตัวที่เท่าไหร่ละ น่าจะเป็นตัวที่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับคนที่เรียกว่าเป็นสาย support แล้ววิ่งโอ้โหตามหลังมาไกลไปไกลมากครับ คือได้แต่แม่เหล็กครับ พูดตรงๆก็คือได้แต่แม่เหล็กอย่างเดียวครับ ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะเลยนะครับ สำหรับใครที่เรียกว่า ได้แต่แม่เหล็กโหยของอย่างอื่นไม่ได้เลย ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับ เพราะว่า คือความสามารถของมันเมื่อใช้แม่เหล็กจรวดนำวิถีพายุสลตันสายฟ้ามหาโหด มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับกุปปี้จองแสบนะครับ สูงสุดสูงสุด สี่ ครั้งต่อ หนึ่งรอบนะครับ ก็คืออันเนี้ยถ้าเราเป็นคนสาย support เนาะแล้ว สายวิ่งเนี่ยเขานำไปไกลมากแล้วเราได้แต่แม่เหล็กอะถ้าเราเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปใช้อะครับ ก็คือใช้แม่เหล็กมีโอกาสที่เราจะได้รับคุปปี้จองแสบมาใช้โจมตีนะครับ ก็คือแม่เหล็กจะจะโจมตีไม่เคยอะไรได้มากหรอก แต่ถ้าเราโจมตีแล้วเราได้รับคุปปี้มาก็ถือว่าโอ ค่อนข้างเยี่ยมเลยครับ ใช้คุปปี้โจมตีอีกทีนึงด้วยนะครับ มาในของตัวที่สิบสองกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าตัว support ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็คือความสามารถของมันเมื่อถูกหมึกโจมตีนะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับในตัวทันที เมื่อถูกอ่าหมึกอ่ะ หมึกหมึกอ่ะอืมโจมตีอ่ะจะได้รับ ในตัวทันทีนะ มีโอกาสอยู่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ ก็เหมาะกับสาย support หรือว่าจะเป็นในของสายวิ่งก็ตามก็เหมาะอยู่ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เอาเป็นว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาประมาณ สิบสอง ตัวนะครับ จริงๆมันมีเยอะมากนะฮะ เยอะมาก เยอะโคตรๆเลยนะครับ ที่เอามาใช้ได้นะฮะ แต่ว่าผมจะเอาทั้งหมดประมาณแค่นี้ละกันนะฮะ ใครที่เรียกว่าโอ้โหพี่ตัวนี้ยังไม่ได้เอามาตัวนู้นยังไม่ได้เอามาเลยครับ ตัวนี้ยังไม่ได้พูดเลย ตัวนี้มันดีกว่าอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ทำไมไม่เอาตัวนี้มาพูด ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมว่าผมจะเอาตัวที่ผมคิดว่าน่าจะใช้แล้วก็ดีที่สุดมานะครับ ส่วนหลักๆเขามักจะใช้ก็คือตัวนี้ตัวเต่าแล้วก็ตัวยูนิคอร์นนะครับ แล้วก็ตัวที่เราโดนโจมตีแล้วจะได้รับ barrier หรือว่าโดนโจมตีแล้วจะได้รับ ไอเทมต่างๆมานะครับส่วนมากเขาจะใช้ประมาณเราๆเสลียงพวกนี้เท่านั้นนะครับ มาลองกันเลยนะครับ ผมจะเอาในของ ตัวเต่ามานะ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่ามีคนนิยมใช้กันอยู่แล้วนะสำหรับตัวเต่านี้นะครับ ก็คือ ช่วยป้องกันในของตัวคุปปี้และก็จรวดนะครับจรวด missile นะฮะ ก็คนเขานิยมใช้กันอยู่แล้ว ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่ละว่ามันใช้เป็นมากันยังไงบ้างนะฮะ ก็คือมันจัดการได้แค่ คุปปี้นะครับ แล้วก็ จรวด missile นะครับ แต่ว่าฟ้าผ่าจัดการไม่ได้นะครับ ตัวเต่านี้ความสามารถของมัน แต่ว่าตอนนี้เจอน้องน้องเขาด้วยนะ <laughs> โอเค ถ้าเราโดนโจมตีและ skill มันจะขึ้นมานะ ถ้าเราโดนโจมตี skill มันค่อยขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่โดนโจมตี skill มันจะไม่ขึ้นมานะ ก็เหมือนเหมือนได้เหมือนเหมือนไคโล่อะที่เราโดนโจมตีแล้วเราจะได้โล่ แต่อันนี้คือมันจะ ได้โล่เลยโดยไม่ต้องมี item นะฮะ มันดีตรงที่มันได้โล่นะฮะอ่า โดยไม่ต้องมี item <laughs> เพื่อให้เป็นภาระ นะฮะ ตรงที่ช่องเก็บ item item อ่ะ นี่น้องนักใจเย็นๆ พอดีผม โหดอยู่แล้วฮะ การไป โอเค นี่ จริง โอ้โหเขาก็มีเต่าเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้เห็นปะส่วนมากเขานิยมใช้เต่ากัน อย่างเดียวฮะแล้วก็ ยูนิคอร์นนะฮะ โอ้โหแพ้ครับผม <laughs> เฮ้ยบินเข้าไป อ่ะ ตัวที่หนึ่งก็เราประมาณนี้เลยนะครับที่เสลียงที่เขานิยมใช้กัน ในรอบนี้นะครับผมจะใช้เป็นสุนัขจิ้งจอก มาลองดูนะครับก็คือความสามารถของมันก็คือถ้าเราใช้จรวดนำวิถีเนาะก็จะได้รับคูปี้มานะครับก็คือมันมีโอกาสแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะค่อนข้างน้อยมากนะครับมันอาจจะไม่ขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะซับแล้วกันนะเพราะว่าจะใช้ จะเลี้ยงนะฮะก็เลยคิดว่าน่าจะซับเดี๋ยวส่งไอเทมไปให้เขาก่อน บอกว่าจะซับแต่ที่ไหนได้ไหม <laughs> ดัน ใช้ในโตไปซะงั้น โอ้ยย่อ ไม่ได้จรวดนำวิถีเลย แล้วก็ skill ของมัน คืออะไรไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ตกลงทราบไม่ทราบลองใช้ดูนี่เห็นปะจะได้คูปี้มาหนึ่งอันเนี่ยเห็นไหมนี่เลยครับประมาณนี้เลย จะได้มาอีกหนึ่งอันนะครับสูงสุดประมาณสี่ครั้งหรือเปล่าไม่น่าจะสูงสุดนะ โอเค นานไปครับ โอ้ กันหมึกไป โลมันเยอะแบ่งแบ่งกันใช้ โอเค แต่ใครที่เอาตัวที่เรียกว่าใช้หมึกแล้วได้ของมาก็ดีอยู่นะเพราะว่า หมึกนี่ได้บ่อยมากแล้วก็แม่เหล็กเนี่ย อือหือแม่เหล็กกับหมึกเนี่ยสามารถได้บ่อยมากก็คือถ้าเราเอาตัวที่ นี้มา ก็ใช้ได้นะแต่ถ้าเราไม่มีตัวดีๆก็เอาตัวที่เรียกว่าเราได้หมึกหรือว่าได้แม่เหล็กเนี่ยจะได้รับไอเทมอื่นมาด้วยนะครับถ้าเราใช้นะครับ ก็ถือว่า ดีเลย ให้นำไปก่อน จะใช้โจมตี <laughs> เหมือนว่าได้จรวดนำวิถีอันเดียวครับได้ใช้ครั้งเดียวนะสำหรับตัวนี้นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ยลืมกดแก้ขอโทษ ฮะ ก็จบไปแล้วนะครับ ชนะไป ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แหละเนาะ <laughs> คิดว่าเห็นนะเมื่อกี้ผมได้คูปี้มาผมใช้จรวดนำวิถีได้คูปี้มานะครับก็จบไปแล้วนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับสัตว์เลี้ยงที่ผมพูดมาของสาย battle นะครับ ก็เรียกว่าจะมีตัวที่ทุกคนชอบหรือไม่ชอบก็เอาไปคิดดูเอาเองนะครับ ก็จะมีตัวที่ทุกคนชอบและผมไม่ได้พูดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะใช้แค่ไม่กี่ตัวหรอกนะครับ ไม่ถึง ห้า ตัวหรอก เขาจะใช้แค่ประมาณ สาม สี่ ห้า ตัวแค่นี้แหละนะครับ ก็ลองเอาไปดูกันเองแล้วก็ใช้เอาเองนะครับ หลักใช้ให้เข้ากับตัวเองนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามและรอชมคลิปต่อๆไปเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับ อย่างน้อยขอให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ